สวัสดีค่ะ คุณครูจะมาทบทวนการเขียนโปรแกรมแบบลำดับกับแบบวนลูปให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันดับแรกมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าการเขียนโปรแกรมแบบลำดับมีลักษณะเป็นอย่างไร อย่างข้อนี้เห็นไหมคะ คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตที่ตัว Angry Bird และจุดมุ่งหมายก็คืออะไรคะ ไปที่เจ้าหมูตัวสีเขียว ทีนี้การเขียนแบบลำดับคืออะไรคะ คือเขียนเรียงไปทีละขั้นตอน คุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำสั่งนี้เราจะต้องเดินหน้า เราก็เขียนโปรแกรมโดยการนำบล็อกไปต่อว่าเดินหน้ากี่ครั้งคะ นักเรียนลองนับช่องดูนะคะ การเดิน1ครั้งให้นับเป็น1คำสั่ง ทั้งหมดมี5นะคะ แบบนี้ ก็นำบล็อกคำสั่งไปต่อให้ครบ เมื่อครบแล้วให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ว่า การเขียนแบบลำดับนั้น เมื่อเขียนไปแล้ว มันจะค่อนข้างมีลักษณะยังไงคะ ยาวเรียงกันไปตามลำดับ เห็นไหมคะ ในเมื่อเขาบอกว่าเดินหน้า เรามีกี่ครั้งเราก็ต้องเขียนให้ครบนะคะ ถ้าเรามี 10 ครั้งเราก็ต้องเขียนให้ครบทั้ง 10 ครั้ง ลองมาเปรียบเทียบดูกันแบบการเขียนแบบวนซ้ำนะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร มาดูแบบวนซ้ำ แบบวนซ้ำเห็นไหมคะ เมื่อกี้นี้เหมือนกันเลย คำสั่งเดียวกันจุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่วนซ้ำจะมีบล็อกคำสั่งที่เรียกว่าทำซ้ำเข้ามาเพิ่ม แตกต่างกันตรงไหนคะ เขาก็ยังต้องเดินไปข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ แต่เมื่อกี้นี้เขาเป็นยังไงคะ เมื่อกี้นี้เขาต้องเดินไปข้างหน้า 5 ครั้ง เห็นไหมคะ ต้องเขียนเรียงกันไปยาวเลย แต่การเขียนแบบวนลูป เราแค่บอกว่าเราจะไปข้างหน้า แต่จำนวนครั้งเราไม่ต้องใส่ทั้งหมด 5 ครั้ง แต่เราจะอาศัยบล็อกที่เรียกว่าอะไรคะเนี่ยค่ะ บล็อกทำซ้ำหรือบล็อกลูป และใส่จำนวนลงไปแทน เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าความยาวของโปรแกรมจะต่างกันมากในเมื่อแบบลำดับจะมีความยาวมากกว่า เพราะต้องเขียนแบบเรียงไปเรื่อยๆ กับแบบวนซ้ำหรือวนลูป การเขียนโปรแกรมจะสั้นและกระชับกว่า เพราะจะถูกย่อมาในรูปแบบของบล็อกวนซ้ำหรือบล็อกทำซ้ำนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูต่อเลยนะคะว่ามีโปรแกรมวนลูปหรือทำซ้ำแบบไหนอีก เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ มาดูตัวอย่างกันอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้จะมีการทำงานวนลูปที่มีลักษณะเป็นแบบขั้นบันได คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะ ดูนะคะ ตรงให้ดูที่ซอมบี้ก่อนนะคะ อันดับแรก ดูที่ซอมบี้แล้ว นี่นะคะ ซอมบี้ ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมเราต้องรู้ก่อนว่าซอมบี้หันหน้ามาด้านไหนคะ ด้านนี้ใช่ไหม ทีนี้เวลาซอมบี้เดิน สังเกตนะคะ เขาจะมีบล็อกให้เห็นไหมคะ เขาจะเป็นบล็อกแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า เวลาเดินต้องเดินแบบไหน ทีนี้ดูที่ซอมบี้นะคะ เจ้าซอมบี้ เขาหันหน้ามาด้านนี้มาหาเรา เวลาเขาเดินเขาต้องเดินอะไรคะ เดินลงทับเส้นแบบนี้นะคะนักเรียน เสร็จแล้วเมื่อเขาถึงจุดนี้เขาจะต้องทำอะไรคะ จุดที่ครูมาร์กไว้เนี่ยค่ะ เขาต้องหันหน้า เขาเรียกว่าหันอะไรคะ ลองสมมุติตัวเองไปอยู่ณจุดนั้นจะต้องเรียกว่าหันอะไรคะ หันขวา ใช่ไหมคะ ลองเขียนคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าอันดับแรกเขาต้องทำอะไรก่อน เขาต้องไปข้างหน้า คุณครูเขียนให้ดูตรงนี้นะคะ ไปข้างหน้า เสร็จแล้วเขาทำอะไรคะ หันขวา เมื่อเขาหันขวาตรงนี้แล้ว เขาไปตรงไหนต่อคะ เขาก็ต้องเดินต่อค่ะ เดินต่อก็คือเดินไปไหนคะ ไปข้างหน้า เสร็จแล้วทีนี้เมื่อเขามาอยู่ตรงจุดนี้ เขาทำอะไรอีกคะ เขาก็ต้องหันทางซ้ายค่ะ เพราะว่าเขาต้องเดินมาตรงด้านนี้อีก เห็นไหมคะ เขาก็ต้องอะไร หันซ้าย ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่า เขาจะทำแบบนี้ซ้ำๆเหมือนกัน เพราะอะไรคะ ไปข้างหน้า หันขวาไปข้างหน้าหันซ้าย มันเท่ากับอะไรคะ ขั้นบันได1ขั้น เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ 1 อันนี้คือนับเป็น 1 ชุดการทำงาน 2 เห็นไหมคะ อันนี้คือเทคนิควิธีการดูนะคะ เพราะยังไงแล้วเขาก็ต้องทำเหมือนกัน แต่ให้เรานับจำนวนครั้ง ว่ามันมีทั้งหมดกี่ครั้ง เห็นไหมคะ เขาทำเหมือนกัน เห็นไหมคะ แบบนี้กี่ครั้งคะ 5 ครั้ง เสร็จแล้วทีนี้เราก็ลองไปเขียนโปรแกรมดูนะคะว่าถ้าเขียนเป็นโปรแกรมจะออกมาเหมือนกับที่ คุณครู เขียนให้ไหม โดยการใช้อะไรคะ บล็อกทำซ้ำหรือ บล็อกวนลูปเป็นตัวช่วยนะคะ ลองมาดูนะคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไรนะคะ เดินหน้า หันขวา เดินไปข้างหน้า แล้วก็หันซ้ายใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อเราต่อเสร็จแล้วครูบอกว่าอะไรคะ ใช้บล็อกวนลูป เพราะมันได้ทั้งหมดกี่ครั้งคะ เขาทำแบบนี้ซ้ำๆกันกี่ครั้งคะ 5 ชุด 5 เซต ก็ใส่ไปว่า 5 ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ จะออกมาได้แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเขียนเอง ถ้านักเรียนเขียนคำสั่งเอง หรือเรียงบล็อกคำสั่งเอง นักเรียนจะต้องเขียนบล็อกคำสั่งที่คุณครูวงกลมให้นี้จำนวนกี่ครั้งคะ 5 ครั้ง รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 แถว 5 ครั้งก็เป็น 20 แถวค่ะ เห็นไหมคะ ว่าการวนลูปมันมีข้อดีอย่างไร ข้อดีคือ ทำให้การเขียนโปรแกรมกระชับขึ้น การทำงานกระชับขึ้น เราไม่ต้องเขียนซ้ำๆเหมือนเดิมเป็นจำนวนมาก ลดระยะเวลาการเขียนโปรแกรมและการทำงานของโปรแกรม นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามคุณครูได้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ